สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกับแก้วอีกแล้วนะคะคำเตือนค่ะวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ โอ้ ยังไม่ทันได้นี่เลยง่วงนอนเสียเลี้ยวอะ รอบที่ผ่านมานะทุกคนได้ นี่ วันนี้ก็ ตัวใครตัวมันว่าสันใด <laughs> ตัวใครตัวมันไหม <laughs> จะหกโมงแล้วเหรอ วันนี้ช้ามากนะคะทุกคนได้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 สองได้ได้ทั้งสองเลยนะทั้งบนทั้งล่างนะคะ รอบนี้ได้อะไรเนาะ อ่ะไปแล้วอ่ะ เดี๋ยวก่อนดูก่อนนะ ถ้าใครอยู่ในกลุ่มก็จะได้ใบไปแล้วนะคะ นี่มันนะคะทุกคน วันนี้ไม่ได้ลงสามสี่ลาวหกแปดลาวให้แล้วนะทุกคนวันนี้ไม่ลงไม่ได้ลงรอบเย็นนะ น่าจะไม่ทันแล้วแหละ ให้ทุกคนเข้ากลุ่มได้นะคะถ้าอยากได้แนวทางนะทุกคน ลาวของเราก็จะห้าม มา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  สองหนึ่งสองห้าสองแปดแปดหนึ่งแปดสี่แปดเจ็ด สามเก้า ชุด ชอบแปดไปแปดชอบสองไปสองชอบหนึ่งไปหนึ่งชอบสามไปสามนะคะ สามารถไปได้หมด อ่า ลาวคืออาจารย์เดานะทุกคนหนูก็ไม่เก่งนะสำหรับสำหรับลาวพัฒนานะทุกคนเป็นอาจารย์เดานะ
เอารองเท้าคนเล็กคนนะครับ
อ่ะทุกคน <laughs> มามามา อ่านี่นะคะทุกคน ประมาณนี้ อ่ะ ชอบตามไม่ชอบผ่านนะเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ รับชมเพื่อความบันเทิงนะคะ ขอให้โชคดีนะทุกคน อาจารย์เดานะสำหรับสาวลาวเด้อ ขอให้โชคดีนะครับ